วันนี้มารีวิวนะครับผานหกนะครับ ตัวนี้เป็นของ CMT นะครับผานหก CMT ครับใบเต็มนะครับยี่สิบหกนิ้ว ใบเต็มยี่สิบหกนิ้วครับสภาพสวยนะครับโครงสร้างสวยเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน ใบเต็มยี่สิบหกมิตรอ่าใบเต็มยี่สิบหกนิ้วนะครับ นี่ครับตัวนี้เลยใส่รถรุ่น M นะครับรถไถใหญ่นะครับลูกปืนแน่นๆนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อรองได้ สภาพสวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ สินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี แวะเข้ามาดูสินค้าก่อนได้ครับมีให้ดูหลายตัวนะครับแต่ว่าวันนี้มารีวิวตัวนี้ <laughs> ผานหก CMT นะครับใบยี่สิบหกนิ้ว ครับลูกปืนแน่นๆนะครับใครสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ แวะมาดูสินค้าก่อนได้ครับโอเคครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพจ Facebook นะครับภูมินทร์แทรกเตอร์และช่อง YouTube ภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ โอเคครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ